สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาดูนะครับพี่น้องบ้านให้ลุงนะครับ FC พี่น้อง อ้าว ใครมาเปิดไฟไว้พี่น้องเอ้ย ใครมานะครับพี่น้อง <coughs> ถึงมาเปิดไฟไว้นะ อ๋อ ไม่มีคนซะด้วยนะพี่น้อง ใครมาเปิดทิ้งไว้นะ FC พี่น้อง ก็มาดูนะครับหน้าบ้าน มาดูบ้านให้ลุงนะครับ FC พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำคืน ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วนะครับ 4 ทุ่มแล้วนะครับ ไม่มีคนอยู่ แอดมินก็กลับบ้านแล้วนะครับพี่น้อง กุญแจก็ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มาทำไฟให้ลุงเรียบร้อยแล้วนะครับ FC เพราะว่าเบรกเกอร์มันช็อตนะครับ FC ช็อตนะ ช็อตนะ ก็ได้เปลี่ยนนะครับ ปั๊มน้ำปั๊มอะไรก็ใช้งานได้หมดแล้วนะครับ FC ตอนนี้เนาะ ก็เอาเบรกเกอร์ที่บ้านผมมาใส่ให้นะครับพี่น้องเนาะ ที่รื้อออกจากกระต๊อบนะครับ FC นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้นะ มีแต่เสียงกบเสียงเขียดนะครับ FC <coughs> หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ FC มีรถนะ แปลกๆนะ เมื่อคืนนี้ผมก็นอนดึกนะพี่น้องเนาะ นอนดึกนะ ประมาณตี 1 ตี 2 นะพี่น้อง ก็ดูตลอดนะครับพี่น้อง FC ก็วันนี้ก็ไม่เห็นนะพี่น้องเนาะ ไม่เห็นรถใครมาเนาะ ไม่เห็นรถใครมานะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ ตรวจตราดูนะครับ FC มันก็ยิ่งใกล้วันนะครับ FC มันก็จะมีรถแปลกๆเนาะ บางครั้งก็ไม่มีคนอยู่นะครับ ก็แอบมาถ่ายตอมงตอหม้อบ้างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ FC มาถ่ายนะครับ เวลาคนไม่อยู่นะ เราก็มาดูนะครับ FC ลานองค์ปู่เก่านะครับ FC พี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกนะครับ ก็ยังเอาไปแกงอยู่นะครับ FC ก็มาถึงตรงลานนี้แหละนะครับพี่น้อง ก็มาถึงคอสะพานนะครับ ตอนนี้ห้วยปุ่งนะครับ FC โอ้ย สะพานห้วยปุ่งนะครับ FC โอ้ พระจันทร์ก็ยังไม่เต็มดวงนะครับ FC ตอนนี้ก็มีนิทานนะครับ FC นิทานมาปะทะกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีการแต่งนิทานมาแข่งกันนะครับพี่น้อง น่าจะชิงถ้วยพระราชทานนะครับ FC <laughs> นี่นะครับพี่น้อง FC บรรยากาศเนาะ ก็มาดูรอบๆ บ้านนะ มาดูก็เงียบพี่น้องนะครับ เงียบนะ ซูมดูในหมู่บ้านนะครับ FC เงียบนะตอนนี้นะ 4 ทุ่มนะ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้นะครับพี่น้อง FC ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก ก็มีเสียงฟ้าร้องอยู่นะครับพี่น้อง FC มีเสียงฟ้าร้องอยู่ ตอนนี้เราก็จะมาดูข้างบ้านกันต่อนะครับพี่น้อง มาดูข้างบ้านนะ โอ้ หญ้าก็รกแล้ว หญ้าก็รกแล้วนะครับ FC พี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเครือแบบนี้นะพี่น้อง เป็นเครือนะ เป็นเครือรกแล้วนะครับ FC เอ้ย รกแล้วนะครับพี่น้อง ก็มาดูข้างบ้านนะ โอ้ย มันรกนะครับ FC ก็มาดูนะครับ FC บรรยากาศเนาะ ในตอนนี้นะครับพี่น้อง แต่เสียงกบเสียงเขียดนะ ข้างบ้านนะครับพี่น้อง FC เมื่อวานนี้ก็มีรถนะพี่น้องเนาะ วนเจ็ดแปดรอบนะครับพี่น้อง วนอยู่ในหมู่บ้านนะ นะครับ ตรงนู้นก็ไปจอดนะพี่น้องเนาะ ตรงโค้งนะ จะเข้ากกตูมนู่นนะครับ FC ตอนนี้ก็เงียบมากนะครับพี่น้อง เงียบมาก เงียบมาก ก็ออกมาดูนะครับ วันนี้ก็ใกล้วันแล้วนะครับพี่น้อง ใกล้วันที่จะขึ้นศาลนะครับพี่น้อง ในวันที่ 3 ที่ 4 นี้นะครับ เตรียมตัวก็จะวันที่ 3 นะครับพี่น้อง FC เราก็มาดูนะครับ ดูบ้านให้นะ เพราะว่าอะไร เราก็อยู่ใกล้ที่สุดนะพี่น้อง อยู่ใกล้ที่สุด อยู่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะครับ บ้านติดกันนะ บ้านติดกัน วันนี้ก็เข้ามาทำไฟฟ้า ระบบไฟให้นะ มันใช้ไม่ได้นะครับ ด้านหลัง มันช็อต เบรกเกอร์ช็อตนะครับ FC เพราะว่าเอาเบรกเกอร์ขึ้นนี่มันจะไม่ติดนะพี่น้อง มันขึ้นไม่สุด คือมันช็อตนะครับ FC ก็เอาที่รื้อออกจากกระต๊อบนะครับ มาใส่ให้นะครับ FC ก็มาตรฐานอยู่นะครับ FC เป็นของตาช้างนะครับ ของตาช้างก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดังๆ อยู่นะครับ FC นี่นะครับ บรรยากาศนะ ก็มาดูให้นะครับ FC แอดมินก็กลับหมดแล้วนะครับ พี่น้อง กลับกันไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เราเนาะ บ้านใครบ้านมันนะครับ FC พี่นาทีก็กลับไปแล้วนะครับ พี่น้อง มีคนเอาซีดีมาใส่หรือเปล่านะครับ พี่น้อง นี่นะครับ FC บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับ จำกัดนะครับ พี่น้อง FC มาดูกันนะ บรรยากาศยามค่ำคืน เงียบนะครับ เงียบเงียบ แต่ 10 นาทีก็ยังไม่มีรถวิ่งผ่านดูนี่ พี่น้องเอ้ย <laughs> มันหาจากความเจริญอยู่ที่ไหน <laughs> โอ้ หมาเห่านะพี่น้องเอ้ย เสียงหมาเห่าอะไรเนาะ มีคนหรือเปล่าตรงนั้น เสียงหมาเห่านั่นนะ เสียงหมาเห่าอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย น่ะ แสงไฟใครเนาะนะพี่น้องนะ ปั๊บแป๊บๆ อยู่นะ นั่นนั่นนั่น แสงไฟใครพี่น้อง นี่นะครับ FC ขออนุญาตลงคลิปนะครับ